สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้เรามาพูดถึงเมื่อทักษะหมดอายุเร็วขึ้น การปรับตัวจึงสำคัญ เรามาฟังกันเลยนะคะ ทักษะการปรับตัวเป็นสิ่งที่ฝึกยากที่สุด แต่จะส่งผลถึงความสำเร็จได้มาก ไม่ว่าจะเป็นมิติไหนก็ตาม และท่ามกลางโลกที่ผันผวน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การปรับตัวช้าอาจทำให้เกิดความล้มเหลวได้ในหลายส่วน หากเราต้องตอบคำถาม ทักษะและความรู้ที่เรามี จะใช้ทำมาหากินได้อีกกี่ปี เชื่อแน่เหลือเกินว่าคำตอบที่ได้อาจจะทำให้เราหวั่นไหว และทางออกก็คงไม่พ้นเรื่องการปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่ คนวัยเริ่มต้นทำงาน วัยทำงาน วัยใกล้เกษียณ หรือวัยอื่นๆ และไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง หัวหน้างาน ผู้บริหาร เจ้าของกิจการ หรือทำงานอิสระก็หลีกหนีการปรับตัวไม่พ้น เพราะในปัจจุบันความรู้และทักษะหมดอายุเร็วขึ้น ตามการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ทำไมต้องปรับตัว การเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุค New Normal หลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การเข้าสู่สังคมยุคดิจิทัลทำให้ต้องใช้ทักษะรูปแบบใหม่ในการทำงานและใช้ชีวิต ทั้งทักษะด้านดิจิทัล ทักษะความคิดแบบประยุกต์ ที่รวมทั้งความคิดสร้างสรรค์ และความคิดเชิงวิเคราะห์ ทักษะการสื่อสาร การเรียนรู้ และเข้าใจศาสตร์ที่หลากหลาย ความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นต้น ปรับตัวได้อย่างไร ก่อนการปรับตัว เราต้องพยายามเข้าใจตนเอง เข้าใจความต้องการของตนเอง และมีจุดมุ่งหมาย โดยมีกระบวนการที่ต้องฝึกดังนี้ 1. รับฟังและสังเกตสิ่งรอบตัว เพื่อรู้เท่าทันสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อตั้งรับการเปลี่ยนแปลงที่จะตามมา 2. เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ไม่ปิดกั้นตัวเอง ไม่ทำตัวเองแบบน้ำเต็มแก้ว 3. กล้าเสี่ยง เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมีความเสี่ยง 4. เรียนรู้จนเป็นนิสัย แต่ละคนถนัดเรียนรู้ในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน เช่น จากการฟัง การอ่าน การฝึกอบรม การลงมือทำ เป็นต้น แต่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน จงพร้อมและสนุกที่จะเรียนรู้ไปตลอดชีวิต 5. ควบคุมตนเอง ควบคุมอารมณ์ และมีสติ ไม่จมอยู่กับความทุกข์ และความล้มเหลวที่ผ่านมา 6. ปรับทัศนคติ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะปรับตัว และมีทัศนคติเชิงบวก มองโลกแง่ดีเข้าไว้ เมื่อเราโอบรัดการเปลี่ยนแปลงไว้ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะคุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลง และยินดีกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา อย่าปล่อยให้การยอมแพ้เป็นตัวเลือกในชีวิต เอามันออกไปจากความคิด และดูว่าเราจะปรับตัวได้มากแค่ไหน